ใช่มาให้กำลังใจพวกเราก็ตื่นเต้น ที่ตื่นเต้นที่สุดน่าจะเป็นน้องใหม่บ้านเรา
น้องใหม่น้องใหม่
น้องต่อกับน้องมิก
น้องใหม่
อ๋อเออใช่
น้องต่อน้องมิกน้องบาสด้วยอาจจะเป็นอ่า
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ใช่
อ่าไหนน้องใหม่มีอะไรจะพูดหน่อยไหมฮะน้องใหม่น้องบาสครับมีอะไรจะพูดไหม
น้องใหม่
เอ่อฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม ครับผม
อ่ะเราให้โอกาสน้องใหม่ฝั่งนู้นพูดกับแฟนคลับบ้างดีกว่า
อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นงานแรกของน้องด้วย
งานแรกเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห
งานแรกเลย
เต้นมากเลยครับ
อ่าไหนมีอะไรผมจะพูดกับแฟนๆหน่อยไหมฮะวันนี้
เอ่อก็ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นแบบมากๆนะครับ แล้วก็ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้เหมือนกันอ๋อ
ทำดีแล้วค่ะทำต่อค่ะได้เลยค่ะ
ทำดีแล้วทำดีแล้วเออ
ครับผมก็ฝากพวกผมสองคนในเรื่ององศาศูนย์ด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะน้องค่ะพูดถึงงานในวันนี้หน่อยที่เรามาร่วมมีทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ครับผมที่จริงก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับทาง Praew Charity ทุกปีนะครับก็รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมทำบุญกับทางแฟนคลับด้วยใช่ครับแล้วก็มีปีต่อไปก็อยากจะมาอีกเป็นเกียรติมากใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้แฟนคลับให้กำลังใจเยอะมากจากทุกบ้านเลยใช่ครับ
เห็นว่ามีของร่วมประมูลด้วยใช่ไหมคะเป็นอะไร
อาบาสว่าไงนะ
ก็เป็นกระเป๋าแล้วก็เป็นศิลปะของเรา
พื้นที่พื้นที่มันพอให้เราทั้งหมดแบบลงลวดลายไหมเออแต่ละคนมีลวดลายกันว่าลงไปในกระเป๋ายังไงบ้าง
ผมผมว่าเทปครับเสร็จครับ
อ่า
ว่า
อ๋อคุณบุญคุณบุญเขียนเป็นอักษรเบลครับผมใช่อักษรนะครับอ่าที่การทำสายตานั่นเองใช่ก็หวังว่าจะมาร่วมร่วมประมูลกันเยอะๆนะครับ
ผมเป็นรูปตาครับว่าตามีแบบว่าความสุข การศึกษา ให้คนแบบว่า
อ่ะ
ผมว่าเป็นพระอาทิตย์ครับผมส่องแสงนำทาง
ครับ ของครับ อันนี้ก็คือว่าอะไร
ว่าสี่คนว่าสี่คน
อ๋อ เออพูดถึงความสำคัญในงานนี้หน่อยเดี๋ยวเกี่ยวกับดวงตาด้วยมันสำคัญสำหรับพวกเรายังไงบ้าง
อ่า เออเออเออ
คือเราก็ดีใจครับที่เราได้เป็นตัวแทนหรือว่าคนที่ทำให้แบบว่าคนที่มีปัญหาด้านสายตาเขามีโอกาสเราดีใจ เป็นงานสำคัญ
ใช่ก็ดีใจที่ได้ร่วมซื้อทุนเนาะใช่ ช่วยผู้ป่วยทางด้านสายตานะครับ
น้องๆค่ะตัวแทนสักหนึ่งเลยที่มีคนพูดไปแล้ว
ผมเนี่ยว่าเทปครับคือ ที่แบบต่อให้คุณมองไม่เห็นแต่คุณก็ได้ยินเราเราก็อยู่เพื่อนคุณเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมาสนับสนุนเยอะๆครับ
ฝากถึงงานวันนี้หน่อย
ครับผมก็ฝากงาน Praew Charity ปีนี้ สองพันยี่สิบสามด้วยนะครับ Touch of Hope นั่นเองใช่ก็ ใครที่สนใจมาร่วมทำบุญด้วยกันก็สามารถเข้าไปร่วมได้นะ ใช่ใช่ครับผม
อัปเดตงานกันหน่อยค่ะ มีฝากผลงานอะไรให้แบบแฟนๆได้ติดตามกันบ้างแต่ละคนเลย
โอเคครับผมก็มี ขายกันจะ on air ที่สอง
ใช่ครับผมแล้วก็ส่วนกับเปรมนะครับผมก็จะมีซีรีส์แวมไพร์นั่นเองใช่ครับก็น่าจะเริ่มถ่ายทำประมาณปีหน้าแล้วก็น่าจะได้ดูประมาณปีหน้าเหมือนกันใช่ครับที่เหลือก็จะเป็นแบบอ่ามีไปรับเชิญบ้างแต่ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นเรื่องอะไรใช่ครับ
อ่ะมาน้องๆคนนี้ต่อว่า
นะครับก็ ก็มีเร็วๆนี้มากๆวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับก็ on อี พี หนึ่งนะครับเมษายน มีกับพี่ต่อนะครับก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับ
ร้องทั้งเรื่องไหมคะ เห็นตัวอย่างมาแล้วเหมือนน่าจะร้องทั้งเรื่องนะ เห็นตัวอย่างมาแล้วก็แบบ เออ
เรียกว่า เกือบทั้งเรื่อง
เออ
ที่
อ่ะสองคน
เอาเรื่องของเรา
เราสามคน
ของเราสามคนเลยดีกว่าครับผมก็จะเป็นโปรเจกต์ปีหน้านะครับยังไงก็รอติดตามดูว่าจะเป็นโปรเจกต์อะไรเรื่องไหนยังไงบ้างนะครับ
แล้วก็ผมฝากงานเพลงด้วยนะครับ
ได้
รอติดตามว่าจะไปออกทางไหนนะครับ แต่ก็ล่าสุดมีเป็นต่อครับ
เออ
เป็นต่อ ซิทคอมที่แบบ love ที่สุดในชีวิตเลยนะครับฝากไปดู
โอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ใครจะแย่งใครบ้างเนี่ย
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
กันยังใครจะแย่งใคร